One, two, three, four.
สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในเกมไอเดนกันอีกเช่นเคยนะคะ เย้ ซึ่งวันนี้เราจะเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า ตุ้ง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  เฟรดดี้ ไม่ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเฟรดดี้ที่อยู่ในเอ่อเฟรดดี้เฟสแบร์เอนเตอร์เทนเมนต์อะไรนะคะทุกคน ไม่ได้อยู่ในเกมเฟรดดี้นะทุกคน อันนี้เป็นตัวละมันเป็นตัวละครที่มีชื่อเฟรดดี้ค่ะ เป็นตัวละครทนายเนาะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าตัวนี้มีความสามารถพิเศษอะไรนั้น ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลยยูโอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราเข้ามาในเกมแล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคน ก็เราจะบอกวิธีเล่นตัวนี้ง่ายๆเลยนะคะทุกคน คร่าวๆเนาะก็อาจจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ สังเกตได้ว่าทุกครั้งที่เราทำอะไรต่างๆ ตามไอคอนที่อยู่ข้างล่าง ทั้งวิ่ง ทั้งปั่น ทั้งข้าม ข้ามข้ามสิ่งของต่างๆนะคะ ความเร็วของความเร็วมันก็จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะทุกคน แต่ว่ามีข้อจำกัดอยู่ค่ะว่าจะเพิ่มได้แค่เท่านี้เท่านี้ เพิ่มสูงสุดของการปั่นรหัสไฟอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนการวิ่งการเดินเพิ่มสูงสุดอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนการข้ามหน้าต่างอันนี้เราไม่แน่ใจค่ะทุกคนเราจำไม่ได้ โอ้โห นักมายากล ตอนนี้ขอปั่นไฟรัวๆแล้วกันค่ะทุกคน เพราะว่าเราเป็นสายปั่นคนเดียวในกลุ่มแล้วทุกคน ดูสิ โอ้โห เราเป็นคนเดียวที่สายปั่นที่สุดในกลุ่มแล้วทุกคน เราต้องปั่นไฟอย่างเดียวค่ะทุกคน เพราะว่าอย่างนั้นมันก็จะ แล้วค่ะเครื่องนึงต่อไป แล้วไปปั่นต่อค่ะ ตอนนี้เพื่อนไปเขารีบไปช่วยกันใหญ่แล้วค่ะ แต่ว่าไม่เอาแบบล้ม ล้มหมดเลยไม่เอานะ เราใช้เพื่อนปั่นต่ออีกนะคะ เพราะเราใส่ปั่นของในกลุ่มค่ะ ก็ก็กำลังสังเกตเพราะคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะแผนที่ที่อยู่ข้างๆมือเราเอาไว้ทำอะไรนะคะ ก็แผนที่ตัวนี้นี่แหละค่ะ เอาไว้เป็นตัวสำคัญมากๆค่ะ หนึ่งคือทำให้หาเครื่องปั่นรหัสไฟได้ แล้วก็ข้อที่สองก็สามารถเห็นตำแหน่งผู้ล่า แล้วก็เพื่อนๆได้ค่ะ แล้วก็อาจก็อันนี้ไม่แน่ใจค่ะ แต่ว่าเคยเล่นกับเพื่อนเพื่อนบอกว่าถ้าเปิดแผนที่แล้วก็แล้วก็วิ่งหนีผู้ล่าทำให้เรา
何？
ฮะ ทำไมผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายอยู่ที่เราแทนอะ ทำไมผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายอยู่ที่เราแทน ทำไมผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายมาอยู่ที่เราแทน เรางงมาก เฮ้ย เมื่อกี้พูดกับทุกคนแบบแบบเลยว่าดีนะที่พวกเราไม่ตาม นี้ตามซะละงั้น เฮ้ย แล้วประเด็นทุกคนกออือกันตรงนี้หมดเลยอะ โอ้ โอ้ my god ผู้ล่าน่าจะดึงเครื่องค่ะทุกคน โอเค ไม่เป็นไร เรายังปั่นต่อได้อยู่ อ๋อให้ก่อนอีกให้ก่อนดีกว่าให้ก่อนเผื่อเจอผู้ล่าอีก ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ สิ่งนี้ก่อนก่อนก่อนโอเค แล้วก็แล้วปกติน่าจะต้องเปิดประตูวาร์ปอะค่ะตอนนี้ เพราะเพราะว่า เพราะว่าประตูวาร์ปน่าจะเริ่มได้แล้ว เปลี่ยนเป้าหมายอีกแล้วเหรอ โอเค ปั่นไฟรัวๆ อันนี้คือผู้ล่าไปไล่หมอแล้วค่ะ แล้วก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้ว เพราะว่าหมอก็ฮิวตัวเองได้ ก็สิทธิ์ที่จะโดนตนผู้ล่าทำให้ล้มก็ หมอ กำลังชมหมออยู่เลยทุกคน หมอล้มเลย แต่ก็เข้าใจแหละ หมอฮิวตัวเองได้ก็จริงค่ะ แต่ว่า แต่ว่าก็ไม่ได้ ไม่ได้แบบ อ่า ถ้าเกิดว่าจังหวะไม่ดีก็อาจจะโดนผู้ล่าตีฟาดหัวได้ แต่น้องเป็นสายถ่วงเวลาไม่ใช่เหรอ โอ้ my god ดูสิ ขึ้นมาไฟใกล้ๆ อ่า ตรงนู้น รีบไปช่วยคน อืม จริงจริงจริงรีบไปช่วยคน อ่า เครื่องปั่นรหัสตรงนี้ก็ ขอให้ปั่นไปแล้วนะ ยังเลย คุณโชคดี คุณได้เครื่องรหัสที่ยังปั่นไม่เสร็จ โอเค ไม่เป็นไรค่ะ เราตอนนี้ได้การถอดรหัสทำให้ ทำให้ทนายปั่นไฟเร็วขึ้นเยอะเลยค่ะ ฉันปั่นไฟอยู่นะทุกคน โอเค จะต้องให้ใครยื้อไปหน่อย แต่ว่าใน ใน ในกลุ่มกวนเราไม่มีใครเป็นสายช่วยเลยทุกคน แม้แต่ตัวที่แบบเอาไว้ช่วยเพื่อนยังไม่มีเลย หมอปีนแล้ว พวกเราไม่วับมาตรงนี้ก็พอละ อืม มาปั่นด้วยกัน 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 ผมเป็นเกอิชา ผมชอบคุณ ผมแอบชอบคุณมานานแล้ว ไป นั่งรถไฟเป็นปะ นั่งรถไฟไปเยาวราชกันเถอะ อุ๊ย นั่งรถไฟไปเยาวราชกันเถอะ พี่ พี่ นั่งรถไฟไปเยาวราชแล้ว ไปไหนต่อ นั่งต่อไม่ได้ เอ้านักบทหญิง เอ้า นักบทหญิงอยู่นี่ แล้วใครแล้วใครตามไป ท่านนักบทหญิงอยู่นี่ คุยกันก่อนไหมท่าน Lady first lady first lady first lady first โอเค ไอ้ยาแล้วมายากล ไปเลยไปเลย ให้เราอีกหน่อยนะ ผู้ล่าอย่าสลับอย่าสลับอะไรตอนนี้นะ มันจะต้องตุบตับมากเลยทุกคน แบบเฉียดเฉียดมากอันนี้น่าจะได้เสมอค่ะถ้าผู้ล่าไม่วาร์ปมา โอเค เดี๋ยวขอเล่นให้หมดก่อน <laughs> ขอเล่นขอเล่นให้หมดก่อน โอ้โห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 ทุกคน ปักขั้นสุดยอด โอเคเย้อย่างไรก็เสมอค่ะทุกคนโอเคค่ะก็เล่นประมาณคร่าวๆเนาะตัวเฟตตี้หรือว่าทนายนี่เอง ก็ทุกคนอย่างที่เห็นไปเนาะน้องเป็นสายปั่นทุกคนถ้าเกิดว่าทุกครั้งที่ทำอะไรทั้งปั่นทั้งข้ามทั้งวิ่งเปอร์เซ็นต์การเพิ่มก็จะเพิ่มขึ้นตามเปอร์เซ็นต์ค่ะแต่ว่า เพิ่มมากหรือเพิ่มน้อยนั้นก็ อยู่ขึ้นอยู่กับตัวละครเนาะ ขึ้นได้แค่แบบเอ่ออย่างปั่นไฟได้แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดของมันเนาะ ก็เลยทำเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมน้องเป็นสายปั่นเพราะเปอร์เซ็นต์ที่มันเพิ่มขึ้นคือเยอะกว่าเพื่อนในที่ทุกคนเห็นนะคะโอเคค่ะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะทุกคนจะเล่นตัวละครแบบ ของไอเดนไปนะคะตัวไหนที่แบบพอเล่นได้ก็จะแบบพามาเล่นนะคะทุกคนโอเคก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนกดไลค์ให้เราเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะทุกคนบ๊ายบาย